สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูอนุชาไชยมูล โรงเรียนหนองแวงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม วันนี้ครูจะมาสอนภาษาไทยเรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติเราใช้กันมากในชีวิตประจำวันนะครับแต่เรายังแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นคำทับศัพท์อันไหนเป็นศัพท์บัญญัติวันนี้จะมาเรียนเรื่องคำทับศัพท์และคำศัพท์บัญญัติเพื่อเห็นข้อแตกต่างนะครับว่าอันไหนเป็นคำทับศัพท์หรืออันไหนเป็นคำศัพท์บัญญัตินะครับ มาดูคำทับศัพท์นะครับคำทับศัพท์ก็คือคำที่ถ่ายเสียงหรือถ่ายรูปคำศัพท์ที่มาจากภาษาอื่น แล้วนำมาเขียนในรูปของภาษาไทยเพื่อให้อ่านออกเสียงได้ถูกต้องหรืออย่างน้อยก็ให้ใกล้เคียงกับภาษาเดิมนั้นนะครับ โดยคำทับศัพท์ตัวนี้ส่วนมากแล้วเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศและที่เป็นคำทับศัพท์ที่เรานำมาใช้เยอะที่สุดก็คือคำทับศัพท์ที่มาจากภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำทับศัพท์กันนะครับ มาดูคำแรกนะครับคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นคำทับศัพท์ที่มาจากภาษาอังกฤษคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คืออ่านคำว่าอ่านภาษาไทยว่าเขียนว่าอินเทอร์เน็ตภาษาอังกฤษก็เขียนว่าอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคำทับศัพท์นะครับคือถอดร่าง ร่างถ่ายร่างเสียงของคำนั้นออกมาเลยเขียนในเป็นเขียนในลักษณะของภาษาไทยคำที่สองคือคำว่าฟุตบอลนะครับฟุตบอลคำนี้มาจากภาษาอังกฤษคำว่าฟุตบอลนะครับ อ่ามาดูคำต่อไปนะครับคำทับศัพท์คำว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ ภาษาไทยเขียนว่าคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษก็เขียนว่าคอมพิวเตอร์ กอล์ฟนะครับกอล์ฟที่เป็นกีฬานะครับ มาจากคำว่ากอล์ฟในภาษาอังกฤษนะครับ กีตาร์ เขียนภาษาไทยว่ากีตาร์นะครับภาษาอังกฤษก็มาจากคำว่ากีตาร์นะครับ เปอร์เซ็นต์ ก็มาจากคำว่าเปอร์เซ็นต์ในภาษาอังกฤษนะครับเป็นคำทับศัพท์นะครับ แก๊งตัวนี้คำว่าแก๊งแก๊งเป็นคำไทยเขียนว่า แก๊งไมตรีแก๊งนะครับภาษาอังกฤษจะเขียนว่าแก๊งนะครับเป็นคำทับศัพท์นะครับบุฟเฟ่ บุฟเฟ่เราเขียนอย่างนี้นะครับเขียนว่าบุฟเฟ่แต่ในภาษาฝรั่งเศสนะครับจะเขียนคำว่าบุฟเฟ่นะครับ มาดูคำต่อไปนะครับคำว่า application application นะครับมาจากภาษาอังกฤษคำว่า application นะครับ Facebook ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเล่นกันทุกวันไม่ได้หลับได้นอนนะครับมาจากคำว่า Facebook ภาษาอังกฤษนะครับเป็นคำทับศัพท์นะครับ Facebook ต่อไปคำว่าคลินิกคลินิกคลินิกนะครับอ่านว่าคลินิกเขียนเป็นสระอีนะครับทั้งสองตัวทั้งคลิทั้งนิกภาษามาจากภาษาอังกฤษคำว่าคลินิกครับเราทับศัพท์มาคำว่าคลินิกคำว่าโพสต์ โพสต์มาจากภาษาอังกฤษคำว่าโพสต์โพสต์ภาษาไทยจึงเป็นคำทับศัพท์นะครับ ต่อไป เรามาดูหลักในการเขียนคำทับศัพท์นะครับเราจะเขียนคำทับศัพท์ยังไงให้ถูกต้องมันมีหลักนะครับเป็นหลักเกณฑ์กันถ้าในภาษาอังกฤษใช้ตัว T เป็นตัวสะกด ใช้ตัว T นะครับเป็นตัวสะกดในภาษาอังกฤษถ้ามาเขียนคำทับศัพท์ในภาษาไทยเราต้องใช้ต่อเต่านะครับใช้ต่อเต่าเป็นตัวสะกดมาดูตัวอย่างนะครับคำว่า smart ตัว T เป็นตัวสะกดนะครับในภาษาอังกฤษเราก็ใช้ต่อเต่าเป็นตัวสะกดเขียนเป็นคำไทยว่า smart โดยใช้ต่อเต่าเป็นตัวสะกด คำว่าโดนัท โดนัทไอ้ขนมที่มีรูตรงกลางนะครับกลมๆนะครับ ใช้ตัว T เป็นตัวสะกด โดนัทในภาษาไทยจึงต้องใช้ต่อเต่าเป็นตัวสะกดนะครับ อินเทอร์เน็ตตัว T เป็นตัวสะกด อินเทอร์เน็ตนะครับเราก็มาใช้ในภาษาไทยว่าอินเทอร์เน็ตโดยใช้ต่อเต่าเป็นตัวสะกดครับมาดูคำต่อไปหลักเกณฑ์ข้อต่อไปนะครับถ้าภาษาอังกฤษใช้ตัว K ตัว G หรือ ซี เค เป็นตัวสะกด ภาษาไทยเวลาจะเอามาเขียนทับศัพท์ต้องใช้ กอไก่เป็นตัวสะกด นะครับ K G C K ถ้าเป็นตัวสะกดในภาษาอังกฤษมาเขียนทับศัพท์ในภาษาไทยต้องใช้กอไก่เป็นตัวสะกดนักเรียนดูสังเกตนะครับมาดูตัวอย่างนะครับคำว่า Facebook Facebook กอไก่เป็นตัวสะกด book เวลาเรามาเขียน Facebook เราก็ต้องเขียนว่า Facebook ตามนี้นะครับกอไก่เป็นตัวสะกด หลายคนเขียนคอควายผิดนะครับต่อไปคำว่า block block เอาไว้กันเอาไว้ป้องกันเอาไว้ block เราตัว G เป็นตัวสะกดเวลาเรามาเขียนคำทับศัพท์ในภาษาไทยเราก็ใช้คำว่า block กอไก่เป็นตัวสะกด คลิก คลิกเมาส์เนี่ยคลิก ก็คือ ซี เค เป็นตัวสะกดในภาษาอังกฤษเวลาเรามาเขียนเป็นคำทับศัพท์เราก็ใช้กอไก่เป็นตัวสะกดนะครับ K G C K ถ้าเป็นตัวสะกดในภาษาอังกฤษเรามาใช้กอไก่เป็นตัวสะกดในภาษาไทยนะครับ อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับ คำที่ลงท้ายด้วยชั่นไม่ว่าจะเป็น S H I O N S I O N T I O N ที่ออกเสียงว่าชั่น เวลาเราเขียนเป็นทับศัพท์ในภาษาไทย เราจะเขียนว่าชัน โดยไม่ต้องมีรูปวรรณยุกต์เอก ไม่ต้องมีรูปวรรณยุกต์เอกกำกับนะครับ แต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านว่าชั่นนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ แฟชั่น นะครับ แฟชั่น เราก็ทับศัพท์ภาษาไทยว่าแฟชั่น เขียนว่าแฟชั่น แต่อ่านว่าแฟชั่นนะครับ อ่านว่าแฟชั่น เวอร์ชัน S I O N ลงท้ายด้วย S I O N ชั่น เวลาเขียนเป็นภาษาไทยเราก็ใช้ว่าเวอร์ชัน เขียนว่าเวอร์ชัน แต่อ่านว่าเวอร์ชัน ไม่ต้องมีรูปวรรณยุกต์เอกครับ ฟังก์ชันก็เช่นเดียวกันนะครับ เวลาเอามาเขียนเป็นภาษาไทยก็ฟังก์ชัน ไม่ต้องมีรูปวรรณยุกต์เอกนะครับ คำที่ลงท้ายด้วยชั่น สังเกตดีๆ ชั่น ไม่ว่าจะเป็น S H I O N S I O N T I O N ให้เขียนว่าชัน แต่ออกเสียงว่าชั่นนะครับ ในการลงท้ายนะครับ ต่อไปมาดู ถ้าภาษาอังกฤษใช้ตัว P เป็นตัวสะกดนะครับ ในภาษาไทยต้องใช้ปอปาเป็นตัวสะกด ถ้า P เป็นตัวสะกด ในภาษาอังกฤษ ภาษาไทยต้องใช้ปอปา มาดูตัวอย่างคำนะครับ application ในภาษาอังกฤษ P เป็นตัวสะกดนะครับ เราก็ต้องใช้ application เขียนโดยแอป โดยใช้ปอปาเป็นตัวสะกด หลายคนจะใช้พอพานผิดนะครับ ต้องใช้ปอปา ต่อไปอัปเดต อัปเดต ใช้ตัว P เป็นตัวสะกดในภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเรามาทับศัพท์แล้วก็ใช้คำว่าอัปเดต โดยใช้ปอปาเป็นตัวสะกด อัปโหลด อัพ ตัว P สะกด อัปโหลด ก็มาใช้ในภาษาไทยก็จะเขียนว่า อัพ ปอปาสะกด อัปโหลด นะครับ ฉะนั้นตัว P สะกด ภาษาไทยจะใช้ปอปาเป็นตัวสะกด จะไม่ใช้พอพานนะครับ อันนี้คือหลักของคำทับศัพท์นะครับ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์บัญญัติ อพอรู้เรื่องคำทับศัพท์แล้ว เราก็มาดูเรื่องศัพท์บัญญัติ ศัพท์บัญญัติคืออะไร ศัพท์บัญญัติเป็นศัพท์ที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการเขียนเอกสารของทางราชการ หรือใช้ในการเรียนการสอน โดยผู้ที่กำหนดศัพท์บัญญัติในปัจจุบันก็คือ ราชบัณฑิตยสถานเป็นผู้กำหนดขึ้น เป็นผู้กำหนดคำนี้ขึ้นมา กรณีที่เราเอาคำต่างประเทศมา แต่เราไม่อยากจะใช้คำทับศัพท์ของคำต่างประเทศ เราก็จะใช้คำศัพท์บัญญัตินะครับมาดูตัวอย่างของคำศัพท์บัญญัติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับคำแรกเลย ร้อยละ ร้อยละเป็นศัพท์บัญญัติมาจากคำว่าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นเป็นคำทับศัพท์จะใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้มีศัพท์บัญญัติขึ้นมาแล้วก็คือคำว่าร้อยละฉะนั้นเราถ้าเรามีศัพท์บัญญัติแล้วเราต้องควรที่จะใช้ศัพท์บัญญัติอย่าไปใช้คำทับศัพท์นะครับถ้ามีศัพท์บัญญัติแล้วให้ใช้ศัพท์บัญญัติให้เลี่ยงโดยการเลี่ยงโดยการไม่ใช้คำทับศัพท์นะครับคำว่าโทรศัพท์เป็นศัพท์เป็นศัพท์บัญ โทรศัพท์เป็นศัพท์บัญญัตินะครับมาจากภาษาอังกฤษคำว่า telephone นะครับมาจากภาษาอังกฤษคำว่า telephone ครับต่อไปดูคำต่อไปนะครับคำว่าโทรทัศน์ ก็เป็นศัพท์บัญญัติ มาจากคำว่า television นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ television ต่อไป ดวงตราไปรษณียากร เดี๋ยวนี้ยังใช้กันอยู่ใช่ไหมครับยังยังพอมีใช้กันอยู่สมัยนี้ยังพอพอมีใช้กันอยู่สมัยก่อนนี่ใช้เยอะมากเพราะว่าต้องส่งจดหมายกันดวงต้องติดดวงตราไปรษณียากรเมื่อก่อนเราจะพูดว่าติดสแตมป์นะคำว่าดวงตราไปรษณียากรมาจาก ภาษาอังกฤษว่าสแตมป์นะครับมาจากภาษาอังกฤษคำว่าสแตมป์ฉะนั้นดวงตราไปรษณียากรถ้านักเรียนจะใช้นักเรียนพยายามใช้คำว่าดวงตราไปรษณียากรมันจะเป็นเอกสารของทางราชการเป็นภาษาที่เป็นแบบแผนมากกว่าให้เลี่ยงใช้คำว่าสแตมป์นะครับเพราะว่าสแตมป์เป็นคำทับศัพท์นะครับ ต่อไปมาดูอีกคำนะครับคำว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์มาจากภาษาอังกฤษคำว่าอีเมลครับเป็นศัพท์บัญญัติที่บัญญัติขึ้นมาโดยราชบัณฑิตยสถานนะครับ เครือข่ายอ่าเครือข่ายก็ เป็นศัพท์บัญญัติที่มาจากคำว่า network ต่อไปคำว่า กิจกรรมก็เป็นศัพท์บัญญัติมาจากคำว่า activity โลกาภิวัตน์อ่าโลกาภิวัตน์เป็นศัพท์บัญญัติที่มาจากภาษาอังกฤษคำว่า globalization นะครับมาจากคำว่า globalization อ่าต่อไป คำว่านิตยสาร นิตยสาร เป็นศัพท์บัญญัติที่มาจากคำว่า magazine ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ รายการเลือกรายการเลือกมาจากภาษาอังกฤษคำว่าเมนู ครับเป็นศัพท์บัญญัติคำว่ารายการเลือกเราจะเรียกไม่ใช้คำว่าเมนูเมนูอาหารนี้รายการเลือกนะครับ อ่าต่อไปมาดูอีกคำว่าเครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์ก็เป็นศัพท์บัญญัติที่บัญญัติขึ้นมา ใช้แทนภาษาอังกฤษคำว่า printer ธนาคาร ก็เป็น ศัพท์บัญญัติมาจากภาษาอังกฤษคำว่า bank นะครับเป็นศัพท์บัญญัตินะครับ ต่อไป จบแล้วนะครับสำหรับ คำทับศัพท์และก็คำศัพท์บัญญัตินักเรียนเห็นข้อแตกต่างนะครับว่าทับศัพท์คือยังไงมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคำศัพท์บัญญัติเป็นอย่างไรนะครับเห็นข้อแตกต่างกันแล้วใช่ไหมนักเรียนลองมาทำแบบทดสอบกันดูว่านักเรียนจะทำได้กี่ข้อวัดความรู้ความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจเรื่องมากน้อยแค่ไหนนะครับข้อสอบเรามีทั้งหมดแบบทดสอบเรามีทั้งหมดสิบสองข้อนักเรียนเริ่มทำเลยนะครับ ข้อหกถึงข้อสิบสอง ครับโอเคนะครับนักเรียนมาดูเฉลยกันนะครับมาดูเฉลยกันว่าทำถูกกันกี่ข้อนะครับคำว่าแท็กซี่ เป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษคำว่าแท็กซี่ คำว่าโทรทัศน์เป็นศัพท์บัญญัติขึ้นมาใหม่นะครับ คำว่าปรินเตอร์ เป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษคำว่าปรินเตอร์ คำว่าเบียร์เป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษคำว่าเบียร์ คำว่าบุคลิกภาพ มาจากเป็นเป็นคำทับศัพท์นะครับเป็นคำทับศัพท์ ต่อไปข้อที่หกโอลิมปิก โอลิมปิกเป็นคำทับศัพท์มาจากคำว่า โอลิมปิก ครับ วิทยาศาสตร์ มาเป็นคำศัพท์บัญญัติขึ้นมาใหม่นะครับ บาสเกตบอล เป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษคำว่าบาสเกตบอล แบตเตอรี่ เป็นคำทับศัพท์มาจากคำว่าแบตเตอรี่ ร้อยละ เป็นศัพท์บัญญัตินะครับเป็นคำศัพท์บัญญัตินะครับช็อกโกแลต เป็นคำทับศัพท์มาจากคำว่าช็อกโกแลต แล้วก็รถจักรยานยนต์ เป็นศัพท์บัญญัตินะครับเป็นศัพท์บัญญัติเป็นยังไงครับถูกกี่ข้อครับถูกกันเยอะใช่ไหมครับ อ่านักเรียนคงเข้าใจนะครับแต่ให้พึงให้นักเรียนพึงระวังไว้อย่างหนึ่งก็คือถ้าคำไหนมีศัพท์บัญญัติขึ้นมาใช้แล้วนักเรียนเลี่ยง ห้ามใช้คำทับศัพท์ครับอย่าใช้คำทับศัพท์ถ้ามีคำศัพท์บัญญัตินั้นกำหนดขึ้นมาแล้วบัญญัติขึ้นมาแล้วก็ให้ มาใช้คำศัพท์บัญญัติจะไม่ใช้คำทับศัพท์นะครับสำหรับวันนี้ครูมา การนำเสนอในเรื่องของการสอนคำทับศัพท์และคำศัพท์บัญญัติของครูจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ